ก่อนที่เราจะเริ่ม ผมอยากให้ทุกท่านวางตัวให้พร้อม เตรียมไฟฉาย จัดเก้าอี้ให้นั่งสบาย เพราะคืนนี้ เรื่องที่ผมกำลังจะเล่า มันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดา มันคือเรื่องราวของคนขับแท็กซี่ในคืนหนึ่ง คืนที่ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ แต่ความเงียบ ความมืด และสาวลึกลับคนหนึ่ง ที่โบกรถช่วงตี 3 ได้เปลี่ยนคืนธรรมดาให้กลายเป็นฝันร้าย ถ้าคุณพร้อมแล้ว ปิดไฟ ดับเสียงรบกวน แล้วจงตั้งใจฟัง เพราะคุณจะได้ยินเสียงลมหายใจ เสียงกระซิบ และบางทีอาจได้เห็นเงาของคนที่ไม่ควรอยู่ อยู่ข้างหลังคุณ เรื่องนี้ชื่อ แท็กซี่รอบตีสาม หากคุณพร้อมที่จะเผชิญกับความหลอนนี้แล้ว ขอเชิญคุณติดตามเรื่องราวต่อไปนี้ และฝากกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
คืนนี้เป็นคืนวันพุธ เวลาประมาณตี 2 กว่าๆ พี่ชาติ คนขับแท็กซี่ที่วิ่งอยู่ย่านชานเมือง กำลังขับรถไปเรื่อยๆ หวังจะเจอผู้โดยสารสักรายก่อนหมดรอบ ฝนโปรยลงมาเบาๆ ถนนโล่งผิดปกติ ตลอดสองข้างทาง มีเพียงไฟถนนที่กระพริบติดบ้างดับบ้าง ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเมืองร้างมากกว่าในกรุงเทพ เขาเปิดวิทยุเบาๆ คลายเหงา แต่กลับไม่มีสัญญาณ มีเพียงเสียงซ่าเบาๆ คล้ายใครกระซิบ บางครั้งก็เหมือนมีเสียงหัวเราะแทรกเข้ามาเบาๆ พี่ชาติเริ่มรู้สึกหนาวๆ ทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์แรง เขาพยายามไม่คิดมาก แต่ความเงียบรอบตัวกลับทำให้ใจเต้นแรงขึ้นทุกที แล้วอยู่ๆ หางตาของเขาก็เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง เงาดำสูงๆ เคลื่อนไหวข้างถนน เขาหันไปมองเต็มตา แต่กลับไม่เห็นอะไร มีเพียงต้นไม้กับเงาของเสาไฟที่ทอดยาวไปสุดสายตา คงตาฝาดเอง พี่ชาติพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะเร่งเครื่องไปต่อ แต่สิ่งที่ทำให้เขาเริ่มขนลุกจริงๆ ก็คือ ตลอดเส้นทางที่ขับมา เขารู้สึกเหมือนมีสายตาบางอย่างกำลังจับจ้องเขาอยู่จากความมืด ตลอดเวลา
เวลาล่วงเลยเกือบจะตีสาม พี่ชาติยังคงขับรถฝ่าสายฝนโปรย บนถนนที่ไร้ผู้คน รถที่สวนก็แทบไม่มีสักคัน เขาเริ่มคิดว่าคืนนี้คงแห้วแน่ๆ ได้กลับบ้านมือเปล่า แต่แล้ว สายตาของเขาก็สะดุดเข้ากับบางสิ่งที่ข้างทาง ตรงปากซอยแคบๆ มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนกางร่มสีดำอยู่ท่ามกลางความมืด เธอสวมชุดกระโปรงยาวสีขาว ผมยาวปรกหน้า ร่างกายซีดเผือดเหมือนคนไม่ค่อยมีแรง เธอยกมือขึ้น โบกเรียกรถช้าๆ พี่ชาติชะลอรถด้วยความโล่งใจ คิดว่าอย่างน้อยคืนนี้ก็ยังมีผู้โดยสาร เขาจอดรถข้างทาง กระจกฝั่งคนขับเลื่อนลงเล็กน้อย หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้างดงามแต่ซีดจนผิดปกติ ดวงตาคล้ายคนอดนอนมาหลายวัน เสียงของเธอเบา แทบจะเป็นเสียงกระซิบ ไปซอยวัดร้างค่ะ พี่ชาติถึงกับขมวดคิ้ว ซอยนั้นเขาเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าผ่านในตอนกลางคืน เพราะเป็นเส้นทางเปลี่ยว ข้างในมีวัดเก่า รกร้าง ไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ทำงานแท็กซี่ เขาไม่กล้าปฏิเสธผู้โดยสาร จึงเพียงพยักหน้า ก่อนจะกดปุ่มล็อกรถอัตโนมัติ แล้วค่อยๆออกรถไป
ภายในรถเงียบกริบ มีเพียงเสียงน้ำฝนกระทบหลังคา และเสียงใบปัดน้ำฝนสั่นครืดคราดเป็นจังหวะ พี่ชาติลองเอ่ยชวนคุย ดึกขนาดนี้กลับจากทำงานเหรอครับ แต่ไม่มีคำตอบ หญิงสาวนั่งนิ่งๆ ก้มหน้า มองออกไปนอกหน้าต่าง บรรยากาศรอบตัวกลับเย็นวาบขึ้นเรื่อยๆ คล้ายอากาศหนาวจัด ทั้งที่แอร์แทบไม่ได้เปิด แล้วกลิ่นบางอย่างก็ลอยมาในรถ เป็นกลิ่นธูปจางๆ ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน
เสียงฝนยังคงตกโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่อง ถนนตรงหน้านั้นว่างเปล่า เงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของพี่ชาติ และเสียงเครื่องยนต์ที่ดังต่ำๆ เขาขับไปตามทางที่หญิงสาวบอก แต่ยิ่งไปยิ่งรู้สึกแปลก สองข้างทาง ไม่มีบ้าน ไม่มีร้านค้า ไม่มีแม้แต่ไฟถนนเหมือนเมื่อที่ผ่านมา มีเพียงต้นไม้สูงๆเรียงราย เหมือนกำลังขับเข้าสู่ป่า พิชาติเริ่มใจคอไม่ดี เลยแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดดู GPS เขาตั้งใจจะเช็คว่า เส้นทางไปซอยวัดร้างมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอ กลับทำให้หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหยุด เส้นทางที่กำลังขับอยู่ มันว่างเปล่า บนแผนที่ไม่มีถนน ไม่มีซอย มีแต่พื้นสีเขียวเข้มเหมือนพื้นที่ป่า ไม่มีเส้นทางให้ขับเข้าไปเลย พี่ชาติพยายามซูมเข้าออกกด refresh แต่ผลก็เหมือนเดิม เขาหันไปถามหญิงสาว เสียงสั่นๆ ซอยนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ พี่ไม่เห็นมันขึ้นในแผนที่เลย หญิงสาวเงยหน้าช้าๆ ริมฝีปากขยับเพียงเล็กน้อย ขับไปค่ะ เดี๋ยวก็ถึง คำตอบนั้นสั้น และเย็นเยือกจนพิชาติรู้สึกเสียวสันหลังวาบ เขาไม่กล้าถามต่อ ได้แต่กัดฟันขับไปข้างหน้า ถนนข้างหน้ามืดสนิท เหมือนกำลังพาเขาเข้าไปในที่ที่ไม่ควรไป
บรรยากาศภายในรถยิ่งนาน ก็ยิ่งกดดัน เส้นทางที่ขับผ่าน เงียบราวกับโลกทั้งใบ เหลือแค่พิชาติกับผู้โดยสารคนนี้เท่านั้น
พี่ชาติ พยายามสูดหายใจลึกๆ ตั้งสติ ก่อนจะลองเอ่ยถามอีกครั้ง ไปวัดร้างนี่ มีธุระอะไรเหรอครับ ดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้ อันตรายนะ เสียงเครื่องยนต์ยังคงดังเบาๆ ฝนยังคงตกซ่าๆบนกระจกหน้า แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง ก้มหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนเดิม เธอไม่ขยับแม้แต่น้อย เหมือนรูปปั้นที่มีชีวิต พี่ชาติเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี จึงพยายามเปลี่ยนเรื่อง ทำงานแถวนี้เหรอครับ คราวนี้มีเสียงดังขึ้นมา เป็นเสียงแผ่วเบา คล้ายเสียงหายใจ แต่ไม่ใช่หายใจธรรมดา มันเป็นเสียงที่เหมือนคนร้องไห้ สะอื้นเบาๆอยู่ข้างๆตัวเขา เขาเหลือบมองกระจกหลัง แสงไฟจากเสาไฟไกลๆส่องเข้ามาเพียงน้อยนิด และในเงามืดนั้น ใบหน้าของหญิงสาว สะท้อนขึ้นมาในกระจก ริมฝีปากเธอขยับเล็กน้อย แต่ไม่มีเสียงพูดออกมา พี่ชาติเริ่มรู้สึกเสียวสันหลัง ทั้งที่ในรถเปิดเพลงวิทยุไม่ได้แล้ว แต่กลับเหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆดังอยู่รอบหู ช่วยด้วย เสียงนั้นเบามาก แต่ชัดเจนพอที่ทำให้มือของพี่ชาติที่จับพวงมาลัยสั่นจนเหงื่อซึม เขาไม่รู้ว่าเสียงที่ได้ยินนั้น ออกมาจากปากของผู้โดยสารคนนั้นจริงๆ หรือเป็นเสียงที่ดังขึ้นมาในหัวของเขาเองกันแน่
พี่ชาติพยายามไม่สนใจเสียงสะอื้นเบาๆที่ดังขึ้นรอบตัว เขากำพวงมาลัยแน่น พยายามขับต่อไปข้างหน้าให้ถึงที่หมาย แต่ยิ่งนาน บรรยากาศในรถก็ยิ่งผิดปกติ ทั้งที่แอร์เปิดแค่เบอร์2แต่กลับหนาวจนเขาขนลุกไปทั้งตัว ลมหายใจเริ่มออกมาเป็นไอจางๆ เหมือนกำลังนั่งอยู่ในห้องเย็น เขาลองเอื้อมมือไปปรับแอร์ แต่สวิตช์ค้างแข็ง กดเท่าไหร่ก็ไม่ขยับ มีแต่เสียงพัดลมที่ดังหึ่งหึ่งราวกับใครจงใจเร่งลมให้แรงขึ้น กระจกหน้ารถเริ่มเกิดฝ้า เหมือนมีใครหายใจใส่มันจากด้านในพี่ชาติเอื้อมมือปัดฝ้าบนกระจก แต่ยิ่งปัดมันกลับขึ้นมาใหม่หนากว่าเดิม
แล้วสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้นก็คือ ท่ามกลางฝ้าที่จับเต็มกระจกด้านในนั้น เริ่มปรากฏรอยนิ้วมือ รอยนิ้วที่ลากช้าๆ จากบนลงล่าง คล้ายกับว่ามีใครบางคนกำลังกดหน้าติดอยู่ที่กระจก แล้วค่อยๆ ลากมือลงมาอย่างช้าๆ พี่ชาติหันขวับไปมองผู้โดยสารที่เบาะหลังทันที หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง ก้มหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนเดิม เธอไม่ได้ขยับแม้แต่น้อย แต่รอยนิ้วบนกระจกยังคงลากลงต่อไปเรื่อยๆ เหมือนมีใครบางคนอยู่ในรถคันนี้ด้วย
หลังจากฝ่าความหนาวประหลาด และรอยนิ้วที่ยังติดบนกระจกอยู่ไม่หาย ในที่สุดรถก็แล่นเข้าสู่เส้นทางที่คุ้นตาเพียงเล็กน้อย ปากซอยตรงหน้ามีป้ายเก่าๆเป็นเหล็กขึ้นสนิมเขียนว่า ซอยวัดร้าง ตัวหนังสือแทบเลือนหายไปแล้ว แต่ยังพอมองเห็นได้ ซอยนั้นมืดสนิท ไร้บ้านเรือน ไม่มีแสงไฟจากเสาไฟฟ้าแม้แต่ต้นเดียว มีเพียงต้นไม้รกทึบข้างทาง และเสียงหมาเหวโหยหวนดังแว่วๆมาจากในความมืด พี่ชาติรู้สึกใจวิววิว เขาค่อยๆลดความเร็วรถ ก่อนจะจอดชะลออยู่ตรงปากซอย เขาเอ่ยเบาๆ พลางหันไปทางเบาะหลัง ถึงแล้วนะครับ ซอยวัดร้าง สิ่งที่ทำให้เขานิ่งอึ้งจนตัวชา ก็คือเบาะหลังว่างเปล่า ไม่มีผู้โดยสาร ไม่มีหญิงสาวในชุดขาวที่ขึ้นมาเมื่อครู่ เหลือไว้เพียงความว่างเปล่ากับกลิ่นธูปที่แรงขึ้นกว่าเดิมจนแสบจมูก หัวใจของพี่ชาติเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาหันขวับไปมองรอบๆอย่างลนลาน แสงไฟจากถนนด้านนอกส่องรอยกระจกเข้ามาเพียงริบหรี่ และในความมืดนั้น บนเบาะหลังกลับมีสิ่งหนึ่งวางอยู่ มันคือธูป3 ดอก ปักอยู่บนกองขี้เถ้าเล็กๆ ที่เขาไม่รู้ว่ามาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เปลวควันจากปลายธูปยังลอยขึ้นช้าๆ คล้ายกับมีใครเพิ่งจุดไม่นานนี้เอง
พี่ชาติจ้องมองธูปที่ปักอยู่กลางเบาะหลัง โดยหัวใจที่สั่นระรัว ไฟเล็กๆบนปลายธูปยังคงลุกแดง และควันสีขาวขุ่นก็พวยพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ กลิ่นธูปแรงจัดจนอบอวลไปทั่วทั้งรถ มันไม่ใช่กลิ่นหอมที่สงบเหมือนเวลาไหว้พระ แต่เป็นกลิ่นไหม้ขมๆ คล้ายควันจากศพเผาในงานศพ พี่ชาติหน้าเริ่มซีด เขารีบหันกลับไปข้างหน้า เหยียบคันเร่งหวังจะขับหนีออกจากซอยนั้นให้เร็วที่สุด แต่แค่ไม่กี่เมตร เขารู้สึกเหมือนรถหนักขึ้นผิดปกติ ทั้งที่บนเบาะไม่มีใครนั่งแล้ว แต่แรงกดที่หลังรถมันชัดเจน เหมือนมีใครหลายคนกำลังนั่งทับอยู่ด้านหลัง เครื่องยนต์คำราม แต่ความเร็วไม่ขึ้นตามแรงเหยียบ พวงมาลัยเริ่มสั่น เหมือนมีแรงถ่วงบางอย่างดึงรถเอาไว้ พี่ชาติหายใจแรง เหงื่อไหลเต็มหน้าผาก ทั้งที่อากาศในรถยังคงหนาวเย็นเหมือนอยู่ในตู้แช่เย็น เขาไม่กล้าหันไปมองเบาะหลังอีก แต่ในหูกลับได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมา เป็นเสียงเบาๆ คล้ายเสียงสวดมนต์ ดังสลับกับเสียงสะอื้น บางครั้งเหมือนผู้หญิง บางครั้งเหมือนคนแก่ แต่เสียงทั้งหมดนั้น มันดังมาจากเบาะหลังที่ตอนนี้ควรจะว่างเปล่า พี่ชาติกัดฟันแน่น กำพวงมาลัยจนเส้นเลือดปูดโปน เขารู้เพียงอย่างเดียว ถ้าไม่รีบออกไปให้พ้นจากที่นี่ บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีชีวิตกลับไปส่งรถในคืนนี้เลยก็ได้
หลังจากพยายามเร่งเครื่องออกจากซอยวัดร้าง พี่ชาติกลับรู้สึกว่ารถยังคงหนักผิดปกติ เหมือนมีคนหลายคนนั่งอัดอยู่เบาะหลัง แม้เขาจะไม่กล้าหันไปมองก็ตาม เสียงสวด เสียงสะอื้นที่ได้ยินเมื่อครู่ เงียบหายไปแล้ว เงียบจนผิดปกติ ราวกับโลกทั้งใบดับเสียงลงในชั่วพริบตา ในรถไม่มีแม้แต่เสียงลมพัด ไม่มีเสียงยางบนถนน แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ก็ขาดหายเหมือนใครมากดปุ่มปิดเสียงทุกอย่างให้ว่างเปล่า ความเงียบนี้ไม่ได้ทำให้สบายใจ ตรงกันข้าม มันกลับทำให้พี่ชาติเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรงขึ้นทุกที ดัง ตึกตัก ตึกตัก จนก้องอยู่ในโสตประสาท เขาเหลือบตาขึ้นมองกระจกหลัง เงาดำเงาหนึ่งสะท้อนอยู่แค่เสี้ยววินาที เหมือนเงาของใครบางคนนั่งอยู่ แต่เมื่อกระพริบตา เงานั้นก็หายวับไป พี่ชาติเริ่มหายใจแรง มือที่จับพวงมาลัยสั่นจนรถโคลงเคลงไปทั้งคัน เขาพยายามกล่อมตัวเองในใจว่าอาจเป็นเพียงแค่ความคิดไปเอง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงดัง ก๊อก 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 ก็ดังขึ้นจากกระจกหลังรถ เป็นเสียงเคาะ3 ครั้งชัดเจน เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างนอก เคาะเพื่อให้เขาหันไปมอง พี่ชาติหลับตาปี ใจเต้นแรงจนแทบขาด เขารู้สึกได้ทันทีว่า ความเงียบที่โอบล้อมอยู่นี้ไม่ได้เป็นความเงียบธรรมดา แต่มันคือความเงียบที่ใครบางคน จงใจสร้างขึ้นมา
หลังจากเสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อกดังก้องอยู่ท้ายรถ พี่ชาติกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก มือยังจับพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดปูด เขารู้ตัวดีว่าหนีความจริงไม่ได้อีกแล้ว ความเงียบที่บีบคั้นกับแรงกดประหลาดที่ถ่วงรถไว้ มันคือสัญญาณบางอย่าง เขาจำเป็นต้องหันไปมอง พี่ชาติสูดหายใจลึกๆอย่างช้าๆ ก่อนจะเหลือบตาไปที่กระจกมองหลัง ทันทีที่สายตาปรับเข้ากับความมืด หัวใจเขาแทบหยุดเต้น หญิงสาวคนนั้น เธอกำลังนั่งซ้อนท้ายอยู่บนกระโปรงท้ายรถ ใบหน้าซีดเผือด แต่กลับยิ้มกว้าง จนริมฝีปากแทบฉีกถึงหู ดวงตาสีดำสนิท ไม่มีตาขาวแม้แต่นิดเดียว เธอจ้องตรงมาที่เขา ราวกับกำลังมองทะลุกระจกหลัง มองลึกเข้าไปในดวงตาและหัวใจของเขา พี่ชาติรีบเบนหน้าหนีทันที เหงื่อเย็นๆไหลอาบทั่วร่าง ทั้งที่อากาศในรถยังคงหนาวเยือกเย็น มือเขาสั่นจนแทบปล่อยพวงมาลัยหลุด แต่ไม่ว่าจะพยายามไม่มองแค่ไหน ภาพของผู้หญิงคนนั้นก็ยังสะท้อนอยู่ในกระจกหลังทุกครั้งที่สายตาเหลือบไป ราวกับเธอฝังอยู่ในเงาสะท้อนนั้นตลอดเวลา แล้วอยู่ๆ เสียงหัวเราะเบาๆ ก็ดังขึ้น หัวเราะแบบแผ่วๆ ยืดยาว เสียงที่ไม่ใช่ของคนมีชีวิต เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนเหมือนเธอกำลังนั่งอยู่ข้างหลังเขา ไม่ใช่ซ้อนท้ายอยู่นอกรถอีกต่อไป
เสียงหัวเราะเบาๆยืดยาวนั้น ยังคงก้องอยู่ในหูของพี่ชาติ หัวเราะเหมือนเย้ยหยัน เหมือนกำลังบอกว่า ไม่ว่าเขาจะขับไปไกลแค่ไหน ก็หนีไม่พ้น
พี่ชาติกัดฟันแน่น พยายามบังคับรถให้วิ่งไปข้างหน้า เขาสวดมนต์ในใจไม่หยุด มือทั้งสองกำพวงมาลัยแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ แต่แล้วเสียงหัวเราะก็ค่อยๆเงียบลง แทนที่ด้วยเสียงลมหายใจแผ่วๆ ที่ดังอยู่ข้างหูด้านซ้ายของเขา มันไกล ใกล้มาก จนพี่ชาติกลั้นหายใจแน่นนิ่ง ไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย และในชั่วขณะนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆ ก็ดังขึ้นข้างหูเขา ขอบคุณที่มาส่ง เสียงนั้นเย็นยะเยือกจนเลือดในกายแข็งตัว ก่อนที่คำพูดถัดมาจะตามมาอย่างช้าๆ เดี๋ยววันไหน ฉันจะไปส่งบ้าง ทันใดนั้น ไฟหน้ารถก็ดับลงอย่างกระทันหัน ทิ้งทุกอย่างไว้ในความมืดสนิท และนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่พี่ชาติจำได้